สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ เกมนี้ก็ เป็นตัวของเกม Deck Hero นะครับนี่นะครับนี่เป็นหน้าเว็บเขาแล้วมีเป็นภาษาไทยแล้วนะครับ และที่ผมมาทำคลิปนี้เพื่อบอกว่าในหน้าเว็บนี้เขามีโค้ดนะครับโค้ดลับ ทุกประจำนะฮะโค้ดลับตั้งแต่ทำมานี่ก็3โค้ดแล้วมั้งแต่ผมเพิ่งมารู้นะมีโค้ดดิ่ง นี่นะครับโค้ดนะครับล่านี่อันนี้โค้ดนี้เลยไปแล้วนะโค้ดนี้วันที่25มีนานะครับแล้วก็มีโค้ดหนึ่งนะครับมีโค้ดเหมือนกันนะครับโค้ดนี้วันที่28นะฮะผ่านกัน3วันวันนี้มาอีกแล้วโค้ดนะ29อันนี้7ชั่วโมงที่แล้วนะครับโค้ดลับอันนี้ทัน แจกเพชร300นะครับ300แล้วก็ แจก อันนี้1ใบอันนี้คือคล้ายๆใบสุ่มสีแดงเหรอ นะครับ1ใบ เพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนชอบเล่นเกมนี้ก็แวะมาดูนะครับแวะมาดูที่หน้าเฟซเขานะครับ Facebook พิมพ์ไปนะครับ เป็นเกมภาษาไทยแล้วโหลดตัวภาษาไทยมาด้วยนะครับคราวนี้เมื่อ <coughs> เพื่อนได้โค้ดแล้วนะครับวิธีใส่โค้ด เรื่องการได้โค้ดเนี่ยมาอ่านเอานะครับคราวนี้วิธีใส่โค้ดนะครับโค้ดเนี่ย ก็เข้ามาในเกมนะครับเมื่อกี้ผมก็งงผมนึกว่าผมใส่นี้นะครับไม่ใช่นะ <laughs> ผมก็นึกว่าใส่นี่นี่มันโค้ดชวนเพื่อนนะเราใส่ได้แค่ครั้งเดียวโค้ดที่จะใส่ในหน้าเกมต้องใส่ที่ประกาศนะครับเห็นนะนี่นะประกาศนะครับ ประกาศใส่นะครับ แล้วก็เลือกนะครับเลือกนี่ อันนี้ของรางวัลล็อกอินไม่เกี่ยว นี่นะครับ เมื่อเลือกเสร็จแล้วก็เลือก go เพื่อจะต้องใส่ IGG ซึ่งเป็นรหัส ID ของเรานะ ซึ่งรหัสของเราก็ดูได้ที่ ไหนวะเดี๋ยวก่อน นี่นะครับนี่ นะครับ314เอา318 314อะไร เอาใหม่ Copy อ๋อ J ใหญ่เหรอ เอาละใส่โค้ดแล้วรับสิ ยินดีด้วยโอเค รับแล้วรับแล้วรับแล้วไงต่อ รับอีกรอบได้ไหม ขอไป รหัสถูกใช้งานแล้ว นะครับได้โค้ดแล้วนะก็มารับของรางวัลนะ นี่นะครับใบสุ่ม1ใบแต่ที่สำคัญคือเพชรนะ เพชร300นะครับไม่น้อยนะครับเพชร300แล้วก็สามารถจะมาเรื่อยๆนะโค้ดหน้ากิจกรรมนะครับหน้ากิจกรรมเพื่อนก็ไปหาเอานะครับ เวลาเขามีนะนี่ 2-3 วันเขาก็มีรอบนะเพราะฉะนั้นสำหรับเพื่อนก็ อยากได้โค้ดอยากได้เงินอยากได้การ์ดฟรีๆก็ ไปหาโค้ดเอาครับ โอเคคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรครับแนะนำว่ามีตัวเกมเป็นภาษาไทยแล้วผมก็เล่นใหม่แล้วเป็นเลเวล27แล้วนะครับตัวเกมเป็นภาษาไทย โอเคครับขอบคุณครับ